นั่งอยู่ในอิริยาบถนี้จนกว่าจะสวดจบนะถ้าเมื่อเหยียดถ้าเมื่อเหยียดปลายเท้านั่งทับส้นแต่ห้ามนั่งพับเพียบ
สุ นาตุเมปันเตสังโฆ อะยังวิสุทธิกัมโม อายสมโตกัลยาณรัตสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณสะปัตตจีวรังวิสุทธิกัมโมสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะยะทิสังฆสะปัตตกัลลังสังโฆ วิสุทธิกัมมังอุปสัมปาทายะอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะเอสายันติสุนาตุเมปันเตสังโฆ อะยังวิสุทธิกัมโม อายสมโตกัลยาณรัตสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณสะปัตตจีวรังวิสุทธิกัมโมสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะสังโฆ วิสุทธิกัมมังอุปสัมปาเทติอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะยัสสะยัสสมโตกมติวิสุทธิกัมมัสสะอุปสัมปทา อายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะโสตุนะหัสสะยัสสะนะขมติโสภาสยา ทุติยัมปิเอตมทังวทามิสุนาตุเมปันเตสังโฆ อะยังวิสุทธิกัมโม อายสมโตกัลยาณรัตสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณสะปัตตจีวรังวิสุทธิกัมโม
สังวิสุทธิกโม
วิวิสุทธิกัมโมสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะ สังโฆ วิสุทธิกัมมังอุปสัมปาเทติอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะยัสสะยัสสมโตกมติวิสุทธิกัมมัสสะอุปสัมปทาอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะ ยัสสังยัสสมโตกมติวิสุทธิกัมมัสสะอุปสัมปทาอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะโสตุนะหัสสะยัสสะนะขมติโสภาสยาตติยังปิเอตมัทังวทามิสุนาตุเมกันเตสังโฆ อะยังวิสุทธิกัมโม อายสมโตกัลยาณรัตสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมยิปริปุณณสะปัตตจีวรังวิสุทธิกัมโมสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะสังโฆ วิสุทธิกัมมังอุปสัมปาเทติอายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะยัสสะยัสสมโตขมติวิสุทธิกัมมัสสะอุปสัมปทา อายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยา อุปสัมปันโนสังเคนะ วิสุทธิกัมโม อายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะขมติสังฆสะตัสมาตุนหิเอวเมตัง อารยามิ
กราบสามครั้งจับบาตรจับบาตรจับบาตร
หลวงพ่อผมขออนุญาต เราติดคนข้างนอก
ตอดบาตรนั่งประเปียบ วันนี้เธอได้สำเร็จเป็นพระอุปสัมบัติภิกษุในพระศาสนานะมีสิกขาสาชีพเสมอกับพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงตอนนี้ไปจงมีสมณสัญญาคือความสำคัญไว้ใจว่า เราเป็นพระมีเพศสภาวะต่างจากฆราวาสกิริยายืนเดินนั่งนอนสิ่งหนึ่งประการใดต้องระมัดระวัง ว่าเราเป็นคนมานานเป็นพระใหม่ๆก็อาจจะหลงลืมไปบ้างนะ เอ่อ นั้นต้องระมัดระวัง ตอนนี้ไปก็ต้องตั้งใจประกอบกรณีกิจมีการทำวัดสวดมนต์นะบิณฑบาตกวาดวัดอะไรต่างๆกิจวัตรในในวัดของเราให้ทำให้ครบครันอย่าให้ขาดตกบกพร่อง การทำกิจวัตรนี่แหละเป็นการสะสมบุญวันละเล็กวันละน้อยเราเรียกสร้างบารมีนะบารมีเป็นเรื่องสำคัญ คนบารมีถ้าอุปมาไปคล้ายๆกับรถยนต์หรือยานพาหนะต่างๆถ้าหากว่า เรา คนมีบารมีเหมือนมีรถยนต์จะไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลได้ถึงแล้ว แต่ไม่มีรถยนต์เดินไปนานเหลือเกินไปถึง คนบารมีก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง แต่ว่าเราอยากจะรวยเราอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเจ้าจะเป็นพระอรหันต์ถ้าไม่มีบารมีไปไม่ถึงไปไม่ได้แต่บารมีก็คือสะสมทำทุกวันทุกวันนี่แหละกลายเป็นบารมีนะบารมี บารมีนี่ทำครั้งเดียวเป็นบารมีไม่ได้ต้องทำบ่อยๆที่จะมีจะเกิดเป็นบารมีนะ ตอนนี้ไปได้บอกอนุศาสตร์คำอนุศาสตร์แปลว่าคำเป็นภาษาบาลีแปลว่าคำตามสอนเป็นคำที่จะต้องพระอุปัชฌายะต้องสอนภายในวันนั้นข้ามวันไม่ได้ ใน อนุศาสตร์โดยย่อๆมีแปดข้อด้วยกันสี่ข้อแรกเรียกกรณีกิจบทแล้วทำได้สี่ประการคือหนึ่งหนึ่งนุ่งห่มผ้าปังสุกุลคำว่าผ้าปังสุกุลเนี่ยแปลว่าแปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่นในสมัยโบราณพระต้องไปเก็บ เอามาซักไม่ใช่ไปย้อมแล้วก็นุ่งห่มเรียกว่าผ้าปังสุกุลนะปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าห้ามใช้ของสวยงามฉะนั้นผ้าปัจจุบันนี้เป็นของสวยงามมาจากร้านตลาดไม่เปื้อนอะไรสักนิดหนึ่งฉะนั้นก่อนจะนุ่งห่มต้องพิทุอธิษฐานคือทำให้มันเป็นผ้าปังสุกุลก่อนถึงจะนุ่งห่มได้นะห่มเช้าห่มเย็นห่มเช้าห่มเย็นทำวัดสวดมนต์แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่วงศาคณาญาติแม้ตายไปแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ได้นะให้ท่านรับอนุโมทนามีความสุขในทั่วกัน ประการที่สาม อยู่โคนไม้คำว่าอยู่โคน ประการที่สองเที่ยวบิณฑบาต การบิณฑบาตนี่ถือว่า เป็นของสำคัญชนิดหนึ่งเป็นการบริหารกายเป็นการบริหารจิตแล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัวไปในตัวเรียกธาตุกรรมฐานนะถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ควรบิณฑบาตทุกวัน การที่สามอยู่โคนไม้คำว่าอยู่โคนไม้หมายความว่าอยู่ในที่สงบสงัดทำวัดสวดมนต์ท่องบนพระธรรมวินัยเจริญสมถะวิปัสสนาเป็นต้น แล้วก็อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติ ทำประจำนะ ประการที่สี่ฉันยาดองน้ำมูดเน่าคำว่าน้ำมูดเน่าหมายความว่าน้ำปัสสาวะดองกับตัวยาชนิดใดชนิดหนึ่งมีมะขามป้อมเป็นต้นเอาเนื้อน้ำมาฉันแก้โรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดเป็นยาของพระอรหันต์สมัยโบราณนะปัจจุบันก็ยังมีสรรพคุณเหมือนเดิมแต่ว่าปัจจุบันนี้ยาทางโลกเขาเจริญดีแล้วเราเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวก็ใช้ยาในโลกเขาตาม ตามที่เขามีจำหน่ายมีขายอยู่พอจะหาได้นะ นี่ชื่อว่าก